นะครับรูปร่างก็พอฟัดพอเหวี่ยงครับ น้ำเงินจะลอยกว่าเล็กน้อยนะฮะ น้ำเงินนี่สูง140น้ำเงิน152ครับ มุมแดง148ก็ถือว่าไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากมาย นะครับผม
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธีรวุฒิศรีละคร ให้คะแนน3ท่านธงชัยทองเสวกพงษ์พัฒน์ว่องไวและอารันุชกลางครับ
คู่แรกคู่เปิดหัวในช่วงที่2นะครับมุมแดงนี่อัจฉริยะ อ.อู๊ดอุดรครับ หรือว่าออัจฉริยะนะครับส่วนน้ำเงินนี่พลายเงินหมูทองอะคาเดมี่ครับ ประเภทเล็กๆแหละครับเดี๋ยวดูครับวันนี้ใครจะโชว์ฟอร์มจี๊ดจ๊าดนะครับ ยกแรกครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
มาว่ากันเลยครับ สายเลือดใหม่ในศึกเพชรยินดีนะครับ อัจฉริยะครับดูว่า ลีลาการชกนี่จะสมกับชื่อหรือเปล่าครับถ้าประเภทหัวไปก่อนนี่ก็ถือว่าไม่ตรงปกนะครับคุณเอกชุมพร
เดี๋ยวดูครับตรงปกหรือไม่ตรงปกครับพูดเรื่องนักมวยเรื่องผม <laughs> เราก็คนมีแผลซะด้วยสิเอาแยกมาก่อนครับงัดออกมาอย่าไปอยู่ข้างเชือก
นี่ครับเปิดฉากมายกที่1ครับ เดินจี้ก่อนเลยครับพลาย ไม่ยอมอยู่ห่างครับ นี่ครับซ้ายคอยกระแทกไปก่อนครับขวายังเติมไม่ได้ นี่ครับแหมทิ้งมาหมัดก่อนใช้หมัดเป็นหลักครับ อัจฉริยะไม่เป็นเป้านิ่งครับผิวออกซ้ายทีขวาที
อัจฉริยะนี่เคยผ่านสายตามาแล้วนะ
ใช่ครับ
ประเภทจังหวะฝีมือนี่ถือว่าจัดจ้านเลยนะครับวันนี้มาดูนะครับโอ้รูปร่างดูจะเสียเปรียบนิดนึงพลายเงินนี่ในแน่นะครับพยายามจะเบียดเข้าหานะครับปล้ำในตีเข่า อัจฉริยะก็จังหวะฝีมือนี่ถือว่าจัดจ้านเลยครับ
ตามชื่อเลยครับจัดจ้านตามชื่อเลยครับอัจฉริยะครับ รอดักเนี่ยครับ รอจับจังหวะ2ครับส่วนพลายเงินพยายามต่อยหมัดเปิดเกมวงในเด้งตีครับ
ได้อย่างเสียอย่างครับ อัจฉริยะจะอาจจะผิวไหวกว่าครับแต่เสียเปรียบช่วงชกครับเอาละครับพลายเงิน โอ้โหล็อกสะพายแรกแล้วหาจังหวะครับ มาแล้วครับเพลงข่าวเริ่มจะทำงานครับพลายเงิน
ก็ต้องเบียดให้ติดนะครับถ้า เดินช้านี่อัจฉริยะอย่างที่บอกครับโอ้โหแต่ว่าในนี่เห็นแล้วนะครับ แข็งแรงเหลือเกินนะครับจังหวะการจับการตีนี่ใช้ได้แล้วครับอัจฉริยะนั้นเชิงฝีมือนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2ครับ เปิดเกมมานี่เดินเบียดเลยนะครับพลายเงินรูปร่างดูจะสูงยาวได้เปรียบแล้วก็ในนี่โอ้เห็นแล้วนะครับตั้งแต่ยกแรกครับเหนียวแน่นใช้ได้ครับ อยู่ที่ว่าพลายเงินจะหนีออกหรือเปล่านะครับโอ้ดูจังหวะการขวางการตีเอาละครับแบบนี้สนุกแน่ครับ
โอ้โหนี่ครับพลายเงินจับมาแล้วเสียบซ้ายเสียบขวาครับโอ้โหมาแล้วครับพลายเงินในก่อนปล่อยตัวนี่มีอัดฉีด 50,000 บาทครับ พอได้มีเสียงเชียร์ก็เลยคึกคักขึ้นมาทันใจแข่งกับพลายเงินจับมาแล้วเสียบซ้ายเข้าไปเอาละครับอัจฉริยะยังไงครับตอนนี้โตไม่ทันครับ
โอ้พยายามล็อกคอไว้ครับพยายามจะปิดเกมวงในของพลายเงินนะครับสำหรับอัจฉริยะครับเอาท่องไว้ไอ้หนูพลายเงินครึ่งแสนนะครับ5กำปั้นอย่างที่พี่น้อยว่าครับติดตัวได้หรือเปล่าครับชอบวงในชอบศอกของน้ำเงินหรือว่าชอบฝีมือของมุมแดงครับ
โอ้โหในนี่เหนียวนึบเห็นแล้วนะครับจังหวะการจับการปล้ำในของพลายเงิน อัจฉริยะจังหวะฝีมือชกในเกมตั้งรับจะต้องขยันออกนะครับดูนะครับถึงตัวตลอดโอ้โห หมันแหลมแหลมยาวๆด้วยนะครับแทงเข้าไปแต่ละเม็ดแรงๆทั้งนั้นก็พลายเงิน
โอ้โหจับมาแต่ละครั้งนี่ถือว่าได้เปรียบครับวงในได้เปรียบชัดเจนครับเอาละครับอัจฉริยะตอนนี้จะหนีแบบไหนครับหนีทางตรงนี้ลำบากครับเอาละครับวางแข้งซ้ายหน้ามาพลายเงินจับไหนได้พลิกออกแล้วโอ้โหแทงอ้อมหลังครับลูกนี้เต็มกลางหลังครับ
ลุยต่อครับน้ำเงินโจทย์เดียวคือวงในครับเสียบเข้าไปสับเข้าไปครับอาจจะเจอดงแข้งไปก่อนอ้าวสับเข้าไปวงใน วงในถึงตัวแต่ตัวเองมันล็อกคอนะตีได้ไม่ได้ครับตีซ้ายไปครับพลายเงินตีเข่าขวา อัจฉริยะพยายามเนี่ยครับจับให้ได้เปรียบแล้วก็ตีสู้แม้ว่าตัวเองจะเล็กกว่าก็ตามแต่อาศัยหลักเหลี่ยมครับ
วงในนี่ชัดเจนเหลือเกินนะครับว่าพายเงินได้เปรียบนะวงนอกอัจฉริยะมีลูกถีบตั้งกำแพงเอามาดูนะครับพยายามโอ้โหมาเรื่อยๆชนไปเรื่อยไม่สนแล้วเลยครับแบบนี้สนุกแน่นะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยก มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับจากบังมัดทองตันนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับจะเปิดโต๊ะสนุกเกอร์นะครับ The Twenty Snooker Club ที่ซอยพัฒนาการ 20 แยก 6 นะครับก็พรรคพวกเพื่อนฝูงไปร่วมแสดงความยินดีกันได้นะครับจะมีสนุกคู่พิเศษนะครับไผ่สากลเจอกับแบงค์ สนุกเกอร์ 789 นะครับมาตามกันนะครับ 3 ทุ่มตรงนะครับพรุ่งนี้นะครับที่พัฒนาการ 20 แยก 6 ครับ
ครับพวกก็บอกมันก็ไปเชียร์กันไปลุ้นกันได้ครับเอาละครับมาดูเกมการชกเวทีครับโอ้ตอนนี้ อัจฉริยะหนีไม่ออกครับโดนทางด้านพลังงานจำในเสียบซ้ายเสียบขวาเข้ามามาแล้วครับอัจฉริยะหนีไม่ออกก็ต้องหันมาเด้งสู้ครับนี่แหละครับวัดเพลงเข่ากันไป
โอ้ยลุยอย่างเดียวครับพลายเงินครับ วงในครับเดี๋ยวดูครับ แม่ลุยแบบนี้อัจฉริยะต้านอยู่ไม่อยู่ครับ ถีบไว้ก่อนครับอัจฉริยะต่อยท้องต่อยหน้าพลายเงินเสียบมาอัจฉริยะตีคืนครับ ในครับพยายามเนี่ยล็อกเอาไว้ครับตัวใหญ่กว่าครับพยายามล็อกพยายามขึ้นบนพยายามโหนครับเดินเข้าไปเจอต่อยลำตัวดักไว้ก่อน
ต้องเบียดต้องชนอย่างเดียวนะครับยาฉีด 50,000 บาทด้วยนะครับให้กับพลายเงินโอ้โหจังหวะนี้เอาเริ่มจะขวางจะแทงได้ดีนะครับมาดูว่าอัจฉริยะเองก็มีลูกถีบสกัดเอาไว้แล้วก็มีต่อยท้องแล้วออกแข้งเอาตัวเล็กนะครับแต่พยายามจะขวางสู้ด้วยนะครับอัจฉริยะพลายเงินก็ไม่สนโอ้โหรุ่นเล็กๆชกกันไฟแลบจริงๆครับ
นี่แหละครับได้คนละอย่างครับวงนอกนี่อัจฉริยะได้เปรียบแต่พอจับในได้ก็เป็นพลายเงินครับหันมาจังหวะเสียบซ้ายเสียบขวาอ้าวอัจฉริยะเตะขวานี่นะครับใช้ฝีมือมาแก้เกมครับอัจฉริยะผิวออกไปอ้าวเสียบขวาสู้ในเด้งขวาเข้ามามาแล้วครับอัจฉริยะเริ่มจะชูผลงาน
แยกมาก่อนครับ เวลาก็ผ่านไปเร็วซะด้วยครับ2พัก2ครับเอาต่อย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 เจาะล่างด้วยเอาแม่หมัดนี่เข้าเต็มๆเหมือนกันนะครับหมัดของอัจฉริยะครับ พลายเงินเอาโดนแข้งอีกแล้วครับแม่โดนหมัดโดนแข้ง มีโอนมีเอ็นเหมือนกันแหละครับหมดยกที่3
เตะขวาไปก่อนครับพลายเงิน อัจฉริยะก็ไม่หนีครับหันมาเบรกด้วยลูกถีบพลายเงินพยายามไล่จี้ไล่ต้อนมา จับบนสู้ครับทางด้านอัจฉริยะครับ
เรียกว่าต้องเบียดปล้ำในอย่างเดียวนะครับหลักเหลี่ยมเชิงดูจะเป็นรองโอ้อัจฉริยะเริ่มที่จะออกแข้งในก็มีเหลี่ยมพลิกนะครับแล้วก็แทงสวยๆแต่พายเงินไม่ยอมครับนี่นะครับชนเข้าไปชนอย่างเดียวปล้ำในเข้าไปนะครับโอ้จังหวะจับก็จับได้ดีด้วย แต่ว่าอัจฉริยะก็มีโต้ตลอดครับ
ต้อง ชนอย่างเดียวเลยครับชนอย่างเดียวเลยครับพลายเงินครับ ไม่มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับเข้าไปตรงๆครับ แต่ว่าสักครู่เจอแข้งไปก่อนครับวงในเสียบได้ไม่ได้แหม จะเสียบแหลมๆซะหน่อยครับพอติดตัววงในปุ๊บอัจฉริยะแกชิงยกขึ้นมาก่อนนะครับถีบไว้
นี่นะครับพลายเงินยังไม่ท้อครับจับในสู้ได้เขาขวาเข้ามา อัจฉริยะของบนหันมาเสียบเข่าก็เอาแล้วครับได้คุณหนักคนนั้นดีโอ้นี่นะครับเพลงเข่าเริ่มจะทำงานได้ครับพลายเงินเหตุการณ์ยังไม่สงบครับอะไรก็เป็นไปได้ครับ
อ้าวแข้งเข้าไปสับเข้าไปครับ แต่ว่าเนี่ยครับแม่พอวงในแกชิงขึ้นคอก่อนเลยครับ อัจฉริยะ เล็กกว่าแต่พยายามชิงจับให้อยู่ในเหลี่ยมที่ได้เปรียบกว่าครับถีบไว้ก่อนครับอัจฉริยะอ.อู๊ดอุดร เตะขวาไป พายเงินเตะขวาเป็นใบเบิกทางไม่โดนครับ แม่พออย่างนี้เริ่มจะแม่ลังเลเหมือนกันแล้วครับเสียบเข้าไปครับพลายเงิน
ถ้าเบียดช้าแบบนี้ก็จะเข้า ร่องแข้งของอัจฉริยะแล้วนะครับดูว่างัดความเก่านะครับแล้วก็เร็วกว่าด้วยโอ้เท้านี่แต่เท้าดีเหลือเกินนะครับมีลูกถีบลูกเตะแล้วก็แทงคาไว้โอ้โหสถานการณ์จะเป็นงานหนักของพายเงินแล้วนะครับต้องเบียดให้ติดชนให้ติดตีนะครับเข้าช้านี่โดนเลยโอ้แล้วก็เกี่ยวเอาไว้ด้วยเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ อัจฉริยะดูจังหวะการตั้งนะครับไล่แขนนี่ล็อกบนเลยนะครับตัวเล็กกว่าจะสู้บนแล้วก็ล็อกได้เหนียวแน่นด้วยนะครับพายเงินดูว่าจะช้าลงไปเรี่ยวแรงก็ลดน้อยลงไปด้วย
นี่แหละครับพลายเงินยกนี้ลำพังเดินอย่างเดียวไม่น่าจะเพียงพอครับต้องวิ่งเข้าไปหาครับแต่จังหวะจับในจับได้ก็จริงครับแต่จังหวะเสียบจังหวะแทงนี่เชื่องช้าลงไปพอสมควรครับ
แต่ว่าเวลายังเหลือครับ ก็ต้องสู้กันต่อไปแล้วครับโดยเฉพาะโจทย์ใหญ่ของพลายเงินครับ เดี๋ยวดูครับทำได้ไม่ได้อัจฉริยะแกถีบไว้ก่อนครับ ถีบไว้ถีบไว้เอาถีบไว้อีกเอา ถึงตัวตีได้ไม่ได้ครับ ยกไปก็แหม ยังไม่ค่อยเต็มเบลเท่าไหร่ครับ
ดูว่าสเต็ปเท้าเร็วเหลือเกินนะครับอัจฉริยะ แล้วก็ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งวนออกซ้ายออกขวาเข้าในก็ล็อกเอาไว้เลย พลายเงินก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับต้นๆนะโน่ดูมาแรงเหลือเกินแต่พอเบียดกันไปแล้ว เสียดสีไปแล้วนี่แหละครับโอ้ยหมอนยันหลักลูกนี้ทีเดียวนี่หงายหลังไม่เหมือนกันครับ
นี่แหละครับจับจังหวะที่เหลือขาข้างเดียวครับก้าวเข้ามา อัจฉริยะก็สมชื่อครับวันนี้ผิวไหวดังสายน้ำครับ ในขณะที่พลายเงินก็ถือว่าไม่เสียหายครับ อาจจะเพลี่ยงพล้ำในไฟนี้แต่ไฟหน้านี่มวยยังต่อยได้อีกหลายปีนะครับเอาไปเป็นบทเรียนแล้วเอาไปเป็นการบ้านที่ต้องแก้ไขกัน นะครับแต่อย่างน้อยก็ได้เห็นหัวใจของพลายเงินว่าวันนี้สู้เต็มที่ครับเอาละครับพลายเงิน มีเสียงฮือฮาครับ พออัจฉริยะจับในได้ก็ทุกอย่างก็เริ่มจะเงียบสงบเหมือนเดิม
ช่วงท้ายๆครับ ก็ยัง แหม ทำอะไรได้ไม่ถนัดถนีนะครับพลายเงินครับแต่ก็ยังปลีเข้าหาครับ แกกอดไว้เลยครับ อัจฉริยะหมดยกสุดท้าย
นี่แหละครับเกมจบก็ภาพสวยงามครับ ขอโทษขอโพยกันครับเพื่อนร่วมอาชีพ กรรมการก็กำลังรวบรวมคะแนนครับ ก็คงจะไม่มีปัญหาครับ หันไปทางนักชกมุมแดงครับ อัจฉริยะ อ.อู๊ดอุดรครับวันนี้ฉายแววยอดมวยครับ